ผมคิดถึงสายันไม่ไหวห่วงเขา ลูกในท้องเขาด้วย
ครับ ผมก็คิดถึงเมื่อน้องถึงว่าไม่ใจพี่น้องกันกับน้องสายันนี่ผมรักเหมือนพี่น้องครับ
เออแกน่ารักจริงๆเออน้องไม่บายใจกับปักพ้นได้เลยกับเพื่อว่าอารมณ์มันจะได้ดีคลายเครียด อ่ามีอะไรเราก็สนุกสนานกันแหละแกวให้น้องฟังอ่าพอได้บายบาย อืม เราก็มีความสามารถหลายๆอย่าง
เนี่ยมึงทำไมได้ความสามารถของมึงที่มึงหวาน
ตามใจมึงอีว่าอะไรนี่กูเราได้พี่ อ๋อ หมายความว่า พี่แก้วพี่ทองจะมีอะไรสนุกสนานกันอย่างนั้นเหรอพี่
ครับ เราอย่าพักเปล่าๆน้องเราหน้าที่อ่ากองกา กาดก็หมายความว่าทำหน้าที่เจ้านายบายใจ กันนี้ผมก็ไปตองไงทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วจะทำอะไรกันนะพี่ช่วยบอกผมหน่อยได้ไหม
ผมว่าผม ว่าผมมีเล่นหนังนี่
อ๋อพี่แก้วจะเล่นหนังตะลุง
ครับ
พี่แก้วเล่นหนังได้เหรอพี่
ครับเนี่ยผมไหนนั่งแล้ว
นายหนังตะลุงนั่นเหรอ
ครับ ไม่เชื่อ
นายหนังตะลุงที่เขาเล่นกันในแผ่นดินภาคใต้นั่นเหรอพี่ ที่เขาใช้โรงที่เขาใช้โรงสี่เสา
ครับ เขาใช้โรงที่ตุ้งเอาไปตุ้ง ไม่ใช่ที่โซ่
เออนั่นแหละนั่นแหละ เออผมก็ไม่เข้าใจอ่ะแต่สมัยโบราณเขาใช้เสา
อันนี้สมัยนี้เขาวิวัฒนาการเขาใช้ตุ้งเนี่ยโร ตุ้งมันจับมันน้องมันจับว่าไม้ ร้อยร้อย
เออแล้วก็มีผ้าขาวชิ้นหนึ่ง เขาเรียกว่าจอ
ครับ
มีรูปมาเต้นแรงเต้นกา
ก็ไม่อยากเต้นแรงเต้นกามาแสดงอยู่กลางผ้าขาว
เออเออนั่นคือหนังตะลุง
ครับ
แล้วพี่แก้วเล่นอย่างนั้นเหรอ
นั่งหันเว้ย
ชื่อหนังอะไรนะพี่
หนังแก้วนี่
อ๋อ เล่นหนังตะลุงได้เดี๋ยวนี้ยังเล่นอยู่หรือเปล่า
เลิกแล้ว
อ้าว ทำไมอ่ะเออในในบรรลือแค่ได้เลิก
เล่นแย่จงแม่กานุ่มจากโตโคลนกู เมื่อคืนนั้นกูว่าบทไม่ออกจะมองไม่ดีว่าติดว่าติด แม่กานุ่มจากหน้าโรงโตโคลนกูเลิกตั้งแต่นั้นนะ
<laughs> ไปว่ากันอีท่าไหนนะพี่ ที่แม่ค้าขนมจากได้ต่อกลอนเขาให้เออในว่าหรือในในมึงว่าหรือกูจบกว้างเถอะบทที่มึงได้เลิกนั่งงั้น
นี่ คือว่า กูเล่นถึงตรงนั้นแหละตรงที่ยักษ์กับนางรบกันถึงยักษ์กันเหี่ยวนางนางไม่เอานางเฮกันลูกที่ดูที่พอลงรบกันไปรบกันมานางเอกจับยักษ์ได้ขวางยักษ์เลยพอขวางยักษ์กันนางเอกไปพ้นถึงยกถึงยักษ์ที่นางเอกขวางขึ้นบนวันลมมันผ้าเลย
เออถึงมึงเอาเปลือแล้วพี่ว่าไงนะ
ผมก็ว่าปะเนี่ยบนเนี่ยน้องเดี๋ยวทำไมผม <laughs> เลือกนั่ง
อ่าว่าไง
ก็ผมขึ้นหมดเลย พระไฟจัดพยักษามารีลี ร้อยอยากมึงไปดีๆเลยนะ ยังไม่รู้ใจกูร้องออกเปรตนั่นนะ ตันนี่จะมองมันไม่ออกนี่จะขึ้นได้จะมองไม่ดีหลำเปรตทั้งคืนเนี่ย ลงไม่อัน นึกไม่ออกติดนั่นแต่วันติดเร็ว จำไหม พระพายจัดพระเทียกสามารี ยังว่าไม่ออก แต่มันยังติดเป็นเปรต ร้องไม่แล้ว พระพายจัดพระเทียกสามารี ยังเอาไม่ออกเลย ติดอีกแล้วติดแล้ว เพราะนั้นแม่กานุ่มจากหน้าโรงไงจอง โต้กล้อนกูยกขึ้นนายโต้ทันที อย่าพัดมาทางนี้พระพาย อยากงี้ข้าวิชัน บ้า ไปแม่ ไปขับมดนี่ ไม่มีเลือนี่ ไม่มีหนังที่ ไอ้ แล้วหมดบายแล้วยังไม่ขานุ่มจาก โตหาเรื่องขาดว่าช่องดงอ่ะ แล้วไม่โอ้ข้องมันเจ้าน้อย มันกลัวอยากอีข้าวมึงเลยยักไม่ใจเล็กนะ กลัวอีข้าวมึง กูจ้ากล้องมันแปดนิ้วครึ่ง แล้วไอ้แก้วก็ เหลือเสียเม็ดเม็ดแล้วน้องไม่รู้วิ่งไปไหนเลยน้อง มาซะ มาโจมากับบทยักษ์นี่โอ้โน่วิ่งไปปลานุ่มนู้ บ้าชิบหายเลยนะพี่เนี่ย ร้องออกมาได้ยังไงไม่กล้านุ่มจากนู่ ไม่ใช่ผมมันชอบบทผมหมา แต่ต้องเจ้งลูกกูว่าไม่ใจนางงันยกขึ้นยืนจีข้าก็พอแล้ว จัดร้อยจริง แต่แรงบาบานั้นนาโรงนี้ไม่รู้ไม่กล้านุ่มจากยังไม่ <laughs> กูไม่ว่าแม่กานุ่มจากนี่ กูว่าโรงอื่นนู่แต่คืนนี้นั่งออกยากันวังๆ จากเลิกแล้วนี่พี่แก้วยังเล่นอีกบ้างไหม ก็ อย่างเล่นมั่งกันในเวลาอาด เล่นบาบา เวลาอาที่เล่นนั่งมันเล่นเหมือนกันแต่บางทีไม่อาจก็จะเมียใจเล่นก็แค่เล่น เอ้ไล่เรื่องไอ้เพลงนี่บาตั้งเพลง เนี่ยมึงนึกไปอื่นกูเล่นเรื่องเล่นนั่ง กว้างให้มันดีๆ ตกลงอย่างนี้นะพี่ ครับ ตกลงว่าเราแบ่งเป็นสามกลุ่ม ครบสามกลุ่มนี้ก็แสดงว่าเรามีส่วนร่วม ที่จะช่วยส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมภาคใต้ คุ้มแน่นอน ก็กลุ่มเจ้าภาพผมเป็นเจ้าภาพ พี่แก้เป็นนายหนัง พี่ทองเป็นคนชม ครับตกลงเจ้าพนันถึงลุงได้เจ้าภาพทำให้ ก็ใช่ แต่ว่าผมตั้งโรงไว้ใจแล้วว่าทำกับตุ้งท้องจันนั่น ไม่อันไม่จับ ต้องทำกับตุ้งร่องจัน จันเดียวมันไม่โอ้เลยน้อง <laughs> มามา ลืมลืมเลย
อ่าตกลงตกลงแล้วผมจะทำตามที่นายหนังต้องการ
กับกับ เดี๋ยวถึงลุงก็ต้องทำทีที่ดินใหญ่จับเลยดินทุ่มเมยอะไรแบบนั้นนะมันพลิกหาย ก็ต้องคำนวณก่อนเลย ตรงไหนดินไม่จับไปตั้งอะตรงนั้นเนี่ยน้องเออ
เออพอเลยนายหนังเออคนเล่เล่เลย
ยังไม่ปลุกลงที่ ไอ้ร้อยมาจัดปลุกลงให้ได้แล้ว
<laughs> เอาละผมจะทำให้
อ่าเดี๋ยวถึงจังหวะนี้เอารัดไหนนั่งได้เลยอืม อ๋อเล่นกันในตกลงผมได้มาจำทุก
มัดจำยังไงอ่ะ
เออการเนี่ย เอาเคยมาจำเคย
ก็นายหนังนั่นแหละรับเงินมัดจำจากเจ้าภาพ
ครับ เอาตกลงกันนั้น ทีนี้ไอ้ทองคนแรก
พี่ทองเป็นคนชม
ครับ ต้องเตรียมตัวบอกจ่าเชยมากันเพื่อรู้งู
บ้า
โอ้แกได้ติดไฟรถเลยพอได้ประกาศก็อย่าเข้าไปมั่ว <laughs> ไอ้บอกน้องรันน้องตาลมากันมาจะเก็บกล้อง
บ้าได้แล้วเลยนี่บ้าว่าไปตาออกหรือซี่ได้เลย
เออ กูจะว่าคืนนั้นพอตรงมึงเล่งพอดีต้มเดียว
มันเลย
เห็นไหมมันแจ้งว่ามือพี่ห้าคนอื่นพอมึงไปโซนอยู่ตรงเปรตแน่คืนนั้น มือพี่ว่าไอ้ตองไม่ตู้กันกับผมผมหาตังตายไม่พบ คนอื่นก็ว่าพอเป็นไอ้ตีไงนู่นนุ่ยนู่นหนาวกูมือพี่รัวไปไปหามึงกันจัง อยู่ไหน <laughs> กูยบอยู่เลยยบตรงแน่ <laughs> ไม่บอกปล่อยให้งง <laughs> บ้า
เอาเลยนะพี่ เออมีรูปหนังไหม
มีรูปนั่ง นั่งอะไรไม่รู้ไปเล่นกับร้อย
เออนึกว่าเล่นกับนิว
มึงน่ะอยากแม่เล่นกับนิว ไอ้เปรต เรามาจะนั่งเล่นกับนิวเล่นเล่นกับรูปเว้ย อืมใช่แล้ว
สวยไหมพี่รูปหนัง
มาช่วยมันหน่อยรูปโบราณ แต่ว่ามีชิ้น นี่เอวอ่าเนี่ย อืม อืม
เหยียดแหม่มเหยียด เลยตามใจทำให้เปรตไรไม่ผ่อนกูทีเดียวนี่ อะไรเลยพี่น้องแลไอ้แก้วเอาผมเป็นรูปนั่ง ไหนอ่ะ ฮะอุ้ย <laughs> หน้าเหมือนพี่ทองหน้าอะไรอะทั้งตัวเลย อ่ากลิดกับของผมอะ แต่มันลดอัตราส่วนนี่
เอาไม่ได้เลยรูปนั่งเยอะๆนั่งกลัวรูหิวเลย ต้องทำให้ละเอียด
<coughs> รูปอะไรนะพี่
เนี่ยรูปเจน่า
ใช่นี่ก็เอารูปกูทำมัน
รูปมึงอันทำไมกูตัดเองกูเนี่ยตอง พอลิดหัวลิดใจก็เป็นมึง
แรงเปรตเปรตเลยตา เขาทำหน้าที่อะไร
ตัวนี้อันคนใจเปือนเลย ตามพระเอกพอพระเอกเมากับพระเอกที่ไปตัวเนี้ย พอไอ้ตัวนี้เมากับพระเอกที่ไปตัวเนี้ย
ไอ้กูเล่นหนังไม่เป็นมั่งก็แล้วไปเลย
แกกันกูเล่นหนังเป็น
ไอ้กันกูเล่นหนังเป็นก็กูได้เล่นเรื่องมึงเลย
เข้ามา อ่า
ทำไมอะพี่เก็บทำไม
ไม่ได้กูเล่หลักรวมนั่ง
ไม่แน่นะ แล้วเอาอะไรเล่นนะ
ยังเลยพระเอก
เอาเอาออกมาสิพระเอก
ครับ อืม
พ่อรูปมันเป็นพระเอกเลยนะ
แม่น คนล่อกำลังเป็นพระเอกเลย คนเนี้ยคนเนี้ยเวลาเมาที่ไปตัวนู้เดียว พอไอ้ตัวนู้เมากับไอ้ตัวนี้ที่ไปตัวนู้
ไอ้กูแค้นไอ้ ไอ้กลับไปถึงบ้านหัดนั่งวะไอ้แม่แปดสิบสองเลยยังคิดหัดนั่งเลย
ก็วัดเหล็กสิบห้าปียังไม่ได้เลย กูหัดกันมึงกินเลยหัดนัดจนลึกปน ไม่จะหายนะนั่งไม่กานุ่มจากหน้าดงโตก็ควรลึกเลย
เอาเลยพี่เอา เอาตามลำดับหนังตะลุงนะฮะพี่
ไม่ตรงก็ได้น้อง ลำดับนั่งจะลุงออกหรือจี้แล้วออกกูออกหน้าบดแล้วเจ้าเมืองอ้อบอกเหลืองแล้วเจ้าเมืองแต่นี่ผมว่าผมมีเอาหน้าบดแล้วก็ออกเจ้าเมืองเลย
ทำไมอ่ะ
<laughs> รูปไม่พอ
แล้วมีกี่รูปอ่ะ
มีจ้องรูปเจ้านี้
นายนั่งมาเลยจนนี่ตายโอ่ง
นั่งทวดนี่ มึงเอาแรงหน้ากับนั่งทวด กูยัดไปจ้องรูปนี่เวลาอาจกันบ่ได้เล่นจ้องตัวนี้ ถ้าตัวเดียวมันที่เล่นกับเคยเห็นพอยังกูกันบ่ได้เล่น
เอาเลยนะพี่
ครับ
หน้าบทใช่ไหม
ครับอืมคุณเล่นนั่งไงเดียว นั่งอีเล่นเนี่ย
เอาว่ามา
อย่านั่งแค่รุงเรงยับไปเลย
ใช่
รุงไอ้โอ้ใจลังฮักกูไม่รับจอบนะ
มาไม่เลิก
รถเครื่องรถไรเอาออกให้ปอนน้องเอออย่ามาจอดกลางโรง ถูกซ้อมจะมันไม่รู้เรื่องไหม
ว่าสุริยงลงวกไอ้ทองเออตกดังวุบ นี่เป็นลงสระอุบ ในมึงลงสระอกสิ
ยังกันเราจะละอก เอาเราตามใจคนเล่
ว่าสุริยงลงวุบไอ้ทองเออวุบดังวกเออใช่ได้ ต่อเลยพี่
ครับ
สองมือยกขึ้นเหนือกราว ผมว่ายาวเด็กซี ฮะ ไอ้เลย เคี้ยวสิ
ไม่ต้องเกี้ยมึงกวางไม่พิษเลย
ต่อเลยนะพี่
ว่าไหว้เจ้างานที่มีน้ำว่าน้องอามเต้าชีอ่ะตายกูว่าจะแม่ปักเตียงนี่อดข้าวกูว่าเจ้างานอื้อนู่เจ้างานนี่กูไหว้ทู้เกิดตั้งหลายคน <laughs> ไอ้เพื่อนเจ็ดก็แค่ได้ เอาต่อเลยนะพี่
ไหว้เจ้างานที่มีน้ำ เล เลเลอีเกรอ ว่าอามเจ้าชี ไหว้แม่ชีแม่งบ ที่แม่ชอบดีโยไอ้ไรบทบาเพนหรอเดี๋ยวคนจ้า ลูกพอได้เอาบุญใจและกับแม่ไตเย็ดอ่ะ อุ้ยไม่คว้างแล้วนี่ เล่นเรื่องไอ้นี่ ว่าลูกพอได้เอาบุญใจเนี่ยจองหน้ากับแม่ไตเย็ด พอตีเป็ดนางวันทา วายพอดาชาวคอ บาเพ แม่โตเลดช่วยพี่ทักให้พอลูกดักโยไปเลยเดี๋ยวก่อนจ้าอีเล่นเรื่องเลยหยัดแม่มออกมึงไม่เล่นแล้วเคยเล่นอย่างแต่มึง เอาต่อเลยพี่ แม่โตเลดช่วยพี่ทักให้พอลูกดักโย เลยลูกนั่งคอเข้ามาอย่าอย่ามีอย่ามาอย่าแพ้ แม่แพ้ของ ว่าตัวกับผมในนั่งเข้ามานั่งใช้แข้งอ่ะไปดิว่าช่วยเล่พี่เลยไหนนั่งนั่งใช้แข้งคนเล่ก็ใช้เป็นไอ้เดี๋ยวช่วยคนตาอีออกเจ้าเมืองเดี๋ยวนี้ เล่ตัวกับผมในนั่งเข้ามานั่งใช้แข้ง ตึงไม่เก่งก็แค่เล่น นี่พอคนเล่เขาเห็นมีว่าเพนะเออ ยกนครหนึ่งใหญ่กว้างชื่อว่าเมืองอ่างชีเมืองเปรตได้เจออีช้างยาเพ ว่าเจ้าธานีเสวยสุขเสียวเปรตไม่รู้ชื่อเปรตไรเหล่าเจ้าเมืองมัน เงยชื่อว่าท้าวดุกโล ไปแล้วเรียกคนใจจะออกราชินีเดี๋ยวนี้เรียกจะออกราชินีอย่าพ่ออย่าแม่มราได้มึงครึ่งจ้างคนแรกเขาเร็วนี่ เอกงราชินีไอ้จองเออชื่อว่าแม่เสียพาย แล้วความวิ่งเอปรารถนาเพราะพวกแกดาชาวคอ บาเพ ยังมีพระโอรสชาชื่อว่าชาวดามอพระเอกชื่อโดมายาเปร แล้วได้สู่ขอลูกแม่เอ้ยนางเอกนางเอกเสียวเปรตไม่รู้ชื่อเปรตไรแล้ว งอชื่อว่าหนูเอ้ยปี แล้วเล่าอย่าไป เล่เปรตเลยนางเอกชื่อเอ้ยปีหายจบแล้วต้องช้ารูปเรื่องแล้วอย่าแม่มึงไม่เล่แล้วเคยเล่เราราได้มึงจังเพเขานี่ นายจอกเตมากมายไอ้จองเออตกเป็นตายเควดเป็นเตดควายฮะ และนับรอยแปดตามัตรา ก็ยังแต่มามีแท้มีมากกับเรา
พระนามพอใจในเอ้ยปีรักกันดีได้ลูกชายชื่อว่านายโดเลนไปไอ้บ้าลอยไป
หัวร้อยอยู่ได้ อิโธเฮ้ย บ้าทั้งคู่ บ้าทั้งนายหนังบ้าทั้งคนชมนั่นแหละ ไอ้คนชมก็หน้าด้านทนควังอยู่ได้
เอ็นเจ้าอ่านก็ไม่พอย เอ็นเจ้าอ่านก็นั่งยิ้มอยู่
ไอเรานะข้องใจหนัง
งอจ้าโรงโยเฮ้ย
มานี่สิ
ค่อยเอา
นายหนังนั่นแหละมานี่
เยี่ยวก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
รบนั่งจูนมันแล้วหือ จ้อง จ้องเอ็นรบนั่งกูมั่งเออ
แล้วมึงวิ่งไปปลานู่มาปลานี่
ไม่รู้นึกว่ามันเดินมาเที่ยวอ่ะ
สามแล้วนะนั่งนี่เออไม่ขานุ่มจากตอกร้อนเอาพอไร มาที่พี่ผมเก็บไว้แล้ว
โอ้น้องเก็บไว้แล้วเรามาหากันนั่นเราจะไม่พบ นี่รูปนั่งไอ้น้อง
ไป ไปที่ลอน
นี่นี่รูปนั่งไอ้น้อง
เอา
ไปแน่เดียว หยัดแหม่ม มึงไปน้อยเดียว มาได้ยินเขาเรียกกี่ตายอง แหม่ม
ไอ้ยาตีมัน
ปื้อแล้วไอ้ประสาทนู่ กูที่รูปนั่งกูนู่ ไปน้อยเดียว ชาติเปรตไอ้เปรตเดียวอีตายโหง เรียกไม่กล้านั่น
อย่าตีมัน
ใช่หรอก มึงประชาติหรือมึง มา แน่พระเอกอะน้อง
เอา
<laughs> ไปแน่เดียว
อย่าแม่บรู้มันเหรอเลย
ไปแน่เดียว ไปจีบนี่ไง ย่อยง่ายอะเขามา
ทะลึ่ง ร้องออกมาได้ยังไงแต่ละคำเราฟังไม่ได้เลย บ้าๆทั้งนั้นแหละ
น้อยก็ว่าลึง
นี่ผมพูดอยู่ว่าทะลึ่ง
ไม่ลึง
อะไรอ่ะ อย่างนี้นี่แล้วยังไม่ทะลึ่งเหรอ แต่ละคำ แปลออกมาสิ
แล้วแปลมันช่วยมันอยู่บายบายอยู่ ไปแพร่มันมั่วดำแย่แล้ว ถ้าบทผมลึงเลยเห็นใจบทนู้เคยเขาว่าไม่ลึงอะ
บทอะไร
บทไอ้ไอ้ไอ้ ที่เจ้านครที่จะมารัดเขียนเอาไว้แต่จึงเห็นเขายังเก็บไว้แล้วก็ว่าเขียนดีมีชิ้นในการเขียน อย่าแพร่ถ้าแพร่ออกมาบัดนี้มันของผม ก็เก็บไว้ทุกวันก็ยังก็เรียกว่าวรรณกาลีปกปิด
อ๋อ สัปปลีหวน
อันนี้นั่งยืดจะปลาหลวนไม่ต้องแปล ปากยาจะอีกหนึ่งกูที่จริงออกมาเรียมไหม
โอ้สัปปลีหวน สัปปลีหวนกูทองได้
หืม ไอ้ไอ้ก็ทองมึงหวายปลื้อเขา
ว่าสัปปลีหวนนั่นกูทองได้
มึงจำ
เออ
เฮ้ยกูไม่ได้ยินที่ไอ้ตอง ถ้าแต่ก็ว่าเหมือนปนันปนันแต่กูไม่ได้ยินเฮ้ยถ้ามึงจำนะมึงร้องให้กูฟังจะคิดที่ <laughs> เราร้องกันตรงคนเราอยากให้ใครได้ยินอืมดูเขาดูเขา เนี่ยร้องเนี่ยที่ ร้องน้อยๆจับไปหลิวนั้นเหล็กจับขึ้นเลย
ปักเตียงนั่งกินข้าวช่วยนะ
เหยียดมัน ไม่ทันทำไรแรงอีแตกเลือดเร็ว
เออเอา เออ นักขรัง
อย่าดัง โอ้น้อยน้อย อย่าให้ใครได้ยินเราฟังกันสองคน
โอ้
อย่าดังอย่าดังเออเออเอาลองเออ
ว่านักขรัง
อย่าดัง ให้หมอว่าหันเลย
เออเอา
แม่ปนไม่ได้ยินปน ให้มันบอกออกเสียงจะคิดไม่ได้ไปนั่งหาปากแฮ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 กอยู่ ออกเสียงจะคิดก่อน อย่าให้มันดังให้มันอยู่ในระหว่างเจ้าจ้องคนนั้นคลื่นเสียงให้ออกมาเจ้านี่มึงเข้าใจไหม
เข้าใจ นักรังยังมีเท้าเพียน
เออบนเนี้ยบนเนี้ยไอ้เรื่องของเมืองอันเท้าเพียน
เออ
ร้อยนะขึ้นถึงมือเร็ว จบแล้ว
ยังเลย
ว่าเลย
นักรังยังมีเท้าเพียนกว้างยาวเส้นหนึ่งคืบ สืบหยดท่า
ร้อย ร้อยแม่บทนี้ร้อยว่าเลยว่าเลย
เมืองอ้างกีรีประยัตตาปัญญาคาปูราได้ชักบัง
ว่าเลยว่าเลยว่าเลย
จะแม่มชอบเลยแหละปลีดนี้ สูงพอดียีบยีบพอยิบติด
บ้าจ้องคุกเลยตรงนั้นนะ
สูงพอดียีบพอยิบติดทองอังกฤษสลักสีเต็มไปด้วยเนียง
ร้อยไหวเลยไหวเลยไหวเลย
กำแพงมีเรียไว้ก็ดังจะจอมวังพระราชูชื่อว่าท้าวโคตวย
<laughs> กองกูเจ้าดุกโล กองมึงเจ้ากูตัว <laughs> ไปเลยไปเลยพอแล้ว อ๋อได้ยิน แม่ก็ยืนกันนี่แค่นี้ รู้ฟังทั้งนั้นแหละ หน้าด้านทั้งคนร้องทั้งคนขวางทองกูสาจำมา เออผมไม่ใช่ผมทองพอหนูทองทองผมจำ บ้ามาแต่ผมมึงนู่นเลยกัน